<coughs> ก็สวัสดี FC นะครับ สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ จะพาซ่อมบอร์ดของ Sanden นะครับ ตู้แช่ ตู้แช่นะครับ ไม่รู้ว่าเช็คยังไงนะครับ พอดีลูกค้าส่งมาให้ดู ให้ซ่อมให้ดูนะครับ ให้เช็คให้นะครับ ก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ไอ้ตู้แช่นี้ พูดถึงว่าช่างกบไม่เคยเช็คเลยนะ แต่ว่าน่าจะเหมือนกันกับตู้เย็นเนาะ ก็ลองเช็คดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก่อนจะทำการลงคลิปนะครับ เช็คดูนะครับ ช่างกบก็ได้ศึกษานะครับ ได้ศึกษาว่าสัญญาณ PWM อันนี้เป็นตู้แช่ Sanden เป็นตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับเนี่ย ไม่ใช่ตู้แช่เป็นรุ่นธรรมดา อินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็เลยศึกษาดู IC ตัวไหนตัวไหนเป็นยังไงนะครับ พอดีก็เลยมาลงคลิปนะครับ ให้เพื่อนช่างได้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ภาพไม่รู้เป็นยังไงนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ประมาณสัก จะออกมืดๆ เดี๋ยวเอาแสงเข้ามานิดนึงนะ มันมืดหรือเปล่านะครับ นะครับ มีแสงเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะประมาณสัก 18 นาฬิกานะครับ รู้สึกว่ามันแดดนะ เอาแสงเข้ามานิดนึง จะได้เห็นหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องไปใส่เซ็นเซอร์อะไรนะครับ ช่างกบลองเทสดูแล้ว มันจะมีคำว่าเซ็นเซอร์ เนี่ย เซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ ตรงนี้ เซ็นเซอร์ แต่ว่าไม่ต้องใส่เซ็นเซอร์นะครับ สัญญาณนะครับ สัญญาณพันตรงนี้นะครับ มันออกมาเส้นสีนี้นะครับ สีเขียวเนี่ยนะครับ ของ Sanden นะ ไม่รู้รุ่น ไม่รู้ว่าเป็นโมเดลอะไร เนี่ย จะมีสีเขียว มันมีบอกอยู่แล้ว แต่ว่ามันเขียนว่าคอม COMU และกราวด์ แล้วก็ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ สีส้ม น่าจะไฟเลี้ยง CPU มี CPU ข้างในนะครับ แล้วก็สีเขียวนี่เป็นกราวด์ สีน้ำเงินเป็นกราวด์ สีเขียวนี่เป็นสัญญาณออกมาจาก CPU นะครับ เดี๋ยวมาวัดกันดู ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะวัดสัญญาณอะไร เราก็ต้องมาเช็คในส่วนของไฟเลี้ยงต่างๆนะครับ 16 โวลต์ 5 โวลต์ 12 โวลต์ อะไรประมาณนี้นะครับ ช่างกบก็ยังไม่เคยเช็คหรอกนะครับ ว่ามันยี่ห้อนี้มีไฟจุดไหนมั่งนะครับ เสียบตรงๆเลยนะครับ ไม่ผ่านหลอดด้วย ปึ๊บ เนี่ย มันจะขึ้นแบบเนี้ยนะครับ กระพริบกระพริบวิ่งขึ้นวิ่งลง แล้วก็มาเช็คเลย ตรงนี้นะครับ มาดูไฟ 12 โวลต์ 4.9 นะครับ 12 นี่น่าจะเป็น 16 15 16 โวลต์นะครับ มาเช็คไฟเลี้ยง IC ได้นะครับ IC ได้เทียบกราวตรงไหนก็ได้ น่าจะได้ประมาณ 12 โวลต์เนาะ ขา 3 นะครับ 12 โวลต์ทุกขานะครับ 2 โวลต์ทุกขา แล้วก็ฝั่งนี้ขา 8 มันจะได้ประมาณ 17 โวลต์ ใช่ป่ะ ไม่ใช่ 17 ทำไมมันได้สูงจัง เป็นฝั่งบูทแท็บ โอ้ ได้ 42 นึกว่า 17 โวลต์ ที่ช่างกบวัดได้ 17ไฟเลี้ยงจริงๆอ่ะอยู่ขา 10ขา 3 นะครับขา 3 ได้ 12 โวลต์ทุกขา มาดูสัญญาณนะครับ สัญญาณมันจะออก opto ตัว opto นะครับ ก็คือถอดปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กต่อ ป้าบ ขาที่มันเหมือน LG นะครับ ตัวนี้มันทำงานเหมือน LG เลย แต่ว่าไม่ต้องต่อเซ็นเซอร์ มันจะออกมา เราเทียบ ground เลยนะครับ เราก็วัด เนี่ย มันจะมีสัญญาณออกมาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้จะไม่มีนะ ออกมาเลยเทียบ ground แล้วมันจะมาเข้าตรงนี้ C ตรงนี้ เม็ดเล็กๆ นี่นะ นี่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซูมใกล้ๆ เนี่ย C ตัวนี้นะครับ เนี่ย มันมาเข้า IC แล้วนะ แต่ว่าไม่มีออก ขา 1 เป็น low ขา 2 เป็น high ใช่เปล่า เดี๋ยววัดขา 1 ขา 2 เลยนะครับ มันจะมีสัญญาณพันไหม ไม่มี ขา 2 ไม่มีนะครับ จุดอื่นมีไหม ไม่มี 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 ไม่มีนะครับ แต่ว่าพันตัวนี้ได้เข้า IC ไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นความถี่นะครับ 49 59 60 มันจะสวิงแบบประมาณนี้ แต่ว่าเข้าไปใน IC แต่ไม่ออก ไม่มีออกมา อันนี้กระพริบกระพริบตลอด มอสเฟตตัวนี้วัดด้วยนะครับ ช่างกบวัดแล้วไม่ช็อตนะครับ ไม่ช็อต ไม่ช็อตไม่ขาดนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ มันเขาเรียกว่าไอตัวแผงบอร์ดเนี่ย มันมีไดทุกสามชุดสามเฟสนะครับ มันทำเหมือนของ Panasonic เนาะ ทำเหมือน Panasonic นะครับ แล้วก็สรุปนะครับ สรุปตัวนี้ง่ายๆนะครับ เป็นที่ IC CPU ตัวนี้นะครับ ไม่ปล่อยสัญญาณออก output นะครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้แนวทางเบื้องต้นนะครับ ในการเช็คบอร์ด Sanden วิธีการเช็ค หรือจะใช้มิเตอร์ดิจิตอลก็ได้ เอ้ย มิเตอร์เข็มนะครับ มิเตอร์เข็มก็ได้นะครับ วัดสัญญาณดู เดี๋ยวลองใช้มิเตอร์เข็มนะครับ ดูสิ วัดไฟหลักๆนะครับ ไฟหลักๆที่ 12 โวลต์ 5 โวลต์ อะไรประมาณนี้ นี่ตาม C พวกนี้ ถ้ามันมีมา มันก็คือไฟเลี้ยงปกตินะครับ เสียบต่อที่คูณ จิ้มเลยนะครับ กราวด์ ก็มาจิ้มเลย เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะสวิงแบบเนี้ย แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ ตรง C เนี่ย เห็นไหม ก็สวิง หรือจะเช็คตรงขา 1 ขา 2 เนี่ย ขา 1 น่าจะเป็นไฮ ขา 2 น่าจะเป็นโลหรือเปล่า จำไม่ได้นะครับตัวนี้ 1 2 จิ้มไปเลยนะครับ ถ้าจำไม่ได้ ถ้าไม่รู้ นี่ 1 2 ไม่มี ไม่มีพันออกเลย IC มันเป็นเบอร์อะไรนะ เดี๋ยว เดี๋ยวดูใกล้ๆ จำไม่ได้ แปดขา เหมือน ส่วนมากจะขา 1 ขา 2 อะ IC เปิดแฟลชก่อน เอ๊ะ ทำไมไม่ นี่ไง S2304 อ๋อ จำได้แล้ว S2304 นะครับ จำไม่ได้ ลองไปศึกษาดูนะครับ ขา 1 เป็นโลหรือไฮ แต่จิ้มสองขานี้ ส่วนมากสัญญาณพันมันจะออกทางโลนะครับ ฝั่งโล ถ้ามันไม่มีก็คือไม่มีเลย ก็ CPU ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ มันล้มเหลวแบบ ไม่ได้ช็อต แต่ว่าโปรแกรมภายในมันล้มเหลวนะครับ อาจจะเกิดการไฟกระชากหรือไฟตกอะไรดูบ่อยๆ อะนะครับ มันมีปัญหาไปในตัวนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คือบอร์ดนี้ซ่อมไม่ได้นะครับ ก็คือ CPU เสียนะครับ ไม่มีเปลี่ยนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ หลายๆ คลิปที่ทำมานะครับ ก็เป็นแนวทางสำหรับ <coughs> เพื่อนช่างนะครับ คลิปไหนที่มีประโยชน์นะครับ ก็เอาไปต่อยอดได้นะครับ คลิปไหนไม่มีประโยชน์ก็ดูดูไว้นะครับ เผื่อเจออาการพวกนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนช่างและก็ขอบคุณทุกๆ คนที่เข้ามารับชมนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม